เนาะลวดเลย โอ้ยถ้าแซ่บขนาดเด้อ แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้มข้นขนาดปะ นะโอ้ยแดงขนาด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอาวันนี้มาคนเดียวพี่น้องได้ใส้ตันพวงบักใหญ่นี่พี่น้องเด้อ <laughs> พูดเด้อพูดเด้อใหญ่ของแท้นะครับเด้อ กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ยายหลอนวันนี้มากินน้ำพอดียายหลอนว่ากินโลดเพิ่นว่าได้แนวกินนั่นล่ะพี่น้อง เห็นใส่ยันมันหย่ำยากเพิ่นว่า <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆด้วยกันได้น้ำจิ้มซีฟุ๊ดตำเองพี่น้องโอ้ยเข้มข้นขนาดแบบสูตรเปรี้ยวหวานพี่น้องพี่น้องแล้วก็มีมีผักมีแกมมี หยังก็หมักงอเงี้ยวพี่น้องแล้วก็มีแลดิดผักกรอบๆพี่น้องผักหอมนำ มามาแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง ก่อนอื่นก็ตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันพวงใหญ่แห้ง ใส่เดี๋ยวทางหมอตัดเอาไปเลยผมใหญ่นึง พูดนะ ใหญ่อีหลีไหม <laughs> โอ้ แซ่บๆด้วยกันพี่น้องตัดคำใหญ่ๆกันนะ มาเบิ่งตัดเอาไว้ โอ้ใหญ่แห้งพวง กินแต่พวกน้อยๆครับก็เลยเอามาลองพวงใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นยังไงพวงนี้เนี่ย เป็นจุแล้วกันเนาะแต่ว่าต้มมาแล้วครับ <laughs> ต้มมาแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อืม พวงใหญ่ดีเด้ มันเป็นใส่อ่อนนะครับเป็นใส่ใส้ตันใส้ตันหมูแต่ว่ามันใหญ่แห้ง ลองเบิ่ง เอามาลอง เอาบัดนี้ บ่ได้ตัดมาพี่น้อง ว่ากัน ลองมึงดูบัดนี้ ที่น้ำใส่ดีกว่าเนาะ เอ้ย เนาะลวดเลย โอ้ยถ้าแซ่บขนาดเด้อ แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมามาบัดนี้ แซ่บๆเหมือนกันเด้อซิมแจ่วนะครับ อืมแซ่บของแท้พี่น้อง เข้มข้นขนาดปะ นะโอ้แดงขนาด อืม แซ่บของแท้ดีพี่น้อง ให้เด้อมาเด้อบัดนี้ พวงไงฮะ อืม สูตรน้ำยำพี่น้อง แต่ว่าใส่ใหญ่นี่ก็แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บไปอีกอย่างใส้ตันใหญ่อืมอืมโอ้เอามาลองเบิ่งก็แซ่บพี่น้องแซ่บไปอีกอย่างกันใส้ตันใหญ่อืม อืม แซ่บขนาดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไกลๆมันเป็นใส่ คือว่าใส่ใหญ่ก็บ่แม่นพี่น้องมันเป็นใส้ตันเด้ ใส้ตันใหญ่ ใส้ตันใหญ่ เนี่ยมึงก็ใส่ใส่ใหญ่บ่แม่น อืมแซ่บอยู่ สีกเลยดีกว่า ลืมมาเอากรรไกรมานำสีก อืมคักขนาดว่า สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง เอามาลองเบิ่งพี่น้อง ใส่ตัวนี้ไปเห็นใส่ใหญ่ลองเบิ่งกินได้ใส่น้อยหลายลองใส่ใหญ่ใส้ตันใหญ่เบิ่ง โอ้ แซ่บของเพิ่นดี อืม อืม หม่องแซ่บมันอยู่นี่ตัวพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อโอ้จับไปเด้อ เอาลองเบิ่งพี่น้องใส่ใหญ่เด้อ ใส่ใหญ่ อืมคักขนาด อืม บอกว่าอะไรพี่น้องเต็มปากเต็มคำ โอ้ อืม แซ่บของแท้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ <laughs> ขี่รถไหลไปไม่มาพี่น้องอยู่หน้า อืม เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนะครับพี่น้องก็ได้ใส้ตันหมู พวงใหญ่ๆพี่น้อง อ่าราดราดไอ้น้ำยำหรือว่าน้ำจิ้มนะพี่น้องนะน้ำพริกนะครับราดพริกพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อกินผู้เดียวพวกนี้สายใจดีบ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง เอากะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งในเฮ็ดคลิปดีนะครับเนาะมื้อนี้กินผู้เดียวได้แล้วบ่ได้มากินน้ำกับเพิ่นใดแนวกินแล้วพี่น้องเอามื้อนี้บ่ยังหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ